ทำไปเพื่ออะไรครับ
ซ้ายซ้าย
บอกได้ไหม
บอกได้ไหมครับว่าทำไป
โอ้ยยายใจเข้มแข็ง อยากจะเชือดเนื้อไอ้แซน มันทำพัวทำลูกทำล้านมันเลวเลวแค่ไหนไอ้เหี้ย ท้าฉันก็จะขาหลังโคตร ฉันก็บอกเอ้าฆ่ากูสิฉันก็วิ่งมาดูอ้อที่ไหนลูกสาวนอนอยู่ในครัวคนหนึ่งตาอุ้ยนอนแพ้เลือดนองก็เรียกเขาให้เขาช่วย ฉันก็ไม่รู้มันอยู่คนละบ้านกับลูกกับเมียมันนะมันยิงเมียมันมาก่อนยิงลูกมันมาก่อนฉันได้ยินเสียงปืน สองปังอย่างว่าอะไรวะใครทำอะไร เสียงปังปังปังอีก3 ครั้ง ฉันก็ ออกมาว่าอะไรอะไร บอกจะฆ่าหลังโคตร
คือเคสนี้หลังเกิดเหตุแล้วเจ้าที่ตำรวจได้กดดันไปทางจุดต่างๆที่คนร้าย น่าจะหลบหนีไปอยู่นะฮะแล้วก็ เนื่องจากคนร้ายเนี่ยมีสนิทสนมในกลุ่มคนเนี่ยไม่เยอะ มีจำนวนไม่กี่คนซึ่งเราพอเราตรวจสอบแล้วเราก็ส่งข่าวแล้วก็ไปคุยกับทาง กลุ่มคนที่เขาคิดว่าเขาจะไปหลบหนีแล้วก็ได้ติดต่อได้ว่าเขาไปอยู่กับใครนะฮะแล้วก็ได้พามามอบตัว ที่โรงพักอู่ทองเรียบร้อยนะฮะ ซึ่งตอนนี้ทั้งผู้กำกับ โรงพักอู่ทองและผู้กำกับสืบจังหวัดก็ได้ลงพื้นที่ จนคนร้าย ไม่มีที่ไปจึงต้องมามอบตัวตอนนี้ในช่วงนี้คนร้ายได้อยู่ในการควบคุมของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนนี้เราอยู่ในการสอบสวนรวบรวมหลักฐานให้แน่นหนาให้ความเป็นธรรมกับทาง ผู้เสียหาย ในเหตุที่เกิดขึ้นนะครับซึ่งเป็นปัญหาภายในครอบครัว ของตัว คนร้ายหรือผู้เสียหายเองนะฮะ ซึ่งตอนนี้ก็อยู่ในการสอบสวนในรายละเอียดเพราะว่าเพิ่งได้ตัวมานะฮะในส่วนนี้คงดำเนินการให้รอบคอบแล้วก็รัดกุม ก็คงเป็นปัญหาในครอบครัวเขาแหละฮะเขาคงโกรธเคืองกันนะฮะ สอบรายละเอียดได้ชัดเจนก่อนนะฮะเพิ่งได้ตัวมาครับ